สวัสดีครับ ชาวราศีพิจิก ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel The Witches by Natt ครับ อันดับแรกนะครับ Channel ของเราเนี่ยจริงๆแล้วเคยทำมาแล้วนะครับ แต่ว่าด้วยวิกฤตของเอ่อโควิดนะครับ แล้วก็บ้านผมเนี่ย renovate นะครับ ก็เลยไม่สามารถออกไปอัดคลิปที่ไหนได้เลยนะครับ ก็เลยต้องห่าง ไปเป็นระยะเวลา หนึ่ง ปีนะครับ นี่ก็กลับมาแล้ว rebranding ใหม่นะครับ แล้วก็เปลี่ยนชื่อเป็น The Witches by Natt ให้จำง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับผมอ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับ เป็นคลิปการดูดวงรายเดือนสำหรับผู้ที่มีดาวจันทร์และลัคนาในราศีพิจิกนะครับ หรือคนที่เกิดในวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมจนถึง ยี่สิบสอง พฤศจิกายนนะครับอ่ะ สำหรับ channel ของเรานะครับ เป็น channel สำหรับ <laughs> พูดวนทำไม สำหรับ channel ของเรานะครับ เป็น channel ในการดูด้วยวิธีของโหราศาสตร์ตะวันตกนะครับ ดังนั้นการนับวันที่ก็จะไม่ตรงกับโหราศาสตร์ไทยนะฮะ ทางนี้ทางนั้นเนี่ยอยากให้ทุกคน ตรวจสอบนะครับ วันเดือนปีเกิดของตนเองรวมถึงลัคนาให้เรียบร้อยก่อน โดยเฉพาะลัคนาเนี่ยมีความสำคัญกับโหราศาสตร์ตะวันตกมากๆนะครับผมก็จะมีความแม่นยำมากกว่าวันเดือนปีเกิดธรรมดาหรือว่าจักรราศีนั่นเองนะครับอ่ะก็ไม่ชักช้าแล้วกันครับผมเรามาเริ่มกันเลยนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับ ดาวอาทิตย์เข้าสู่เรือนที่ห้านะครับผมในเดือนนี้จะมีพลังในตัวเองมากเป็นพิเศษนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของความคิดสร้างสรรค์นะครับ และการแสดงออกนะฮะกระกระหายที่จะพิสูจน์ตัวเองนะครับสำหรับบางคนอาจจะเริ่มวางแผนที่จะไปเอ็กซ์ไซส์นะครับ ออกกำลังกาย การไปสร้างกล้ามหรือว่าการแบบลด body ให้ดูแบบว่าเสียเสียเสียมากยิ่งขึ้นนะครับ <laughs> ในตอนนี้นะครับผมรวมถึงดาวศุกร์นะครับ ได้กุมดาวอาทิตย์ด้วยนะฮะสำหรับเดือนมีนาคมนี้ ในหัวของความคิดสร้างสรรค์หรือแม้แต่การแสดงนะครับผมจะไปได้ดีมากๆเลยรวมถึงเมื่อมีดาวเนปจูนเนี่ย station อยู่ตรงนี้มาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ จะทำให้งานที่มันเป็นงานที่เกี่ยวกับภาพยนตร์ ดนตรีหรือว่าบริษัทของโฆษณา organizer ต่างๆเนี่ย จะไปได้ดีมากๆเลยนะครับสำหรับคนที่ทำงานด้วยสายนี้อยู่นะครับโดยดาวอาทิตย์และดาวศุกร์นะครับที่ station อยู่ในเรือนที่ห้าเนี่ยบ่งบอกได้ถึงเรื่องของความรักด้วย ดังนั้นใครที่ยังไม่มีคู่นะครับในเดือนนี้อาจจะมีโอกาสที่ดี เจอคนที่ดีและทำให้รู้สึกว่าเราชอบคนคนนี้จังเลยอ่ะเรื่องเกี่ยวกับความรักนะครับผมคุณจะแบบว่า ตกหลุมรักได้ง่ายนะครับผมแต่บางทีเนี่ย มันก็จะมีความที่เขาเรียกว่าอะไรคุณจะรู้สึกว่า มันมีความเป็นไปได้ยากอ่ะระหว่างคนคนนี้นะครับแต่ยังไงคุณก็ จะเกิดความชอบเขาอยู่ดีคือโดยเฉพาะ ชาวลัคนาราศีพิจิก หรือชาวราศีพิจิกเนี่ยเป็นคนที่ไม่มีตรงกลางอะ extreme นะครับ สุดขั้วที่สุดอยากมีก็จะมีไม่อยากมีก็จะไม่มีเลย แต่ว่าในเคสนี้เนี่ยคุณน่าจะอยากมีมากเป็นพิเศษนะครับ ให้ระวังเรื่องของมือที่สามให้ดีๆนะครับ ชาวราศีพิจิกไม่ใช่จากใครจากคุณเองนั่นแหละ นะฮะ อันนี้ต้องระวังมากๆเลยนะครับ เพราะว่าคุณอาจจะตกหลุมรักได้ง่ายนะฮะโดยเฉพาะ เอ่อเมื่อคุณมีคู่อยู่แล้ว เมื่อคุณมีแฟนมีคนรักอยู่แล้ว คุณอาจจะได้เจอกับคนที่คุณรู้สึกว่าคุณพูดคุยกันแล้วถูกคอถูกใจนะครับ จนทำให้เกิดเรื่องราวของเขาเรียกว่าการมีรักสามเศร้าตามมาได้นะครับ อ่ะโดยเฉพาะอีกอย่างหนึ่งนะครับที่เกี่ยวกับเรื่องของเงินเงินทองทองนะครับ ดาวศุกร์เข้าเรือนที่ห้าอาจจะหมายถึงเรื่องของการพนันการเสี่ยงโชคได้นะครับสำหรับใครนะฮะโดยเฉพาะลัคนานะผู้ที่มีลัคนาเนี่ยจะต้องระวังให้มากๆนะครับ อาจจะไปพัวพันเกี่ยวกับเรื่องของเรื่องหุ้นนะครับ การพนันขันโตกเรื่องแชร์ต่างๆ คุณจะต้องมีความระมัดระวังให้มากเป็นพิเศษนะครับ เพราะว่าอย่างที่ผมบอกไปชาวราศีพิจิกไม่มีตรงกลางอ่ะอยากจะเสียไม่ใช่อยากจะเสีย อยากจะทุ่มก็ทุ่มหมดเลยหมดตัวนะครับ ไม่คิดหน้าไม่คิดหลังอาจจะทำให้คุณนั้นมีโอกาสที่จะแบบเสียเงินโดยใช่เหตุได้นะครับอ่ะ ดาวพฤหัสและดาวเสาร์นะครับ เข้าเรือนที่สี่นะฮะ อาจจะมีการได้รียูเนียนกับคนที่เป็นคนในครอบครัวมีญาติมาเยี่ยมบ้างนะครับผมและดาวเสาร์เนี่ยคุณอาจจะต้องการความมั่นคงความอบอุ่นระหว่างความเป็นบ้านหรือคนในบ้านถ้าใครที่อยู่เขาเรียกว่าบ้านอยู่ต่างจังหวัดอาจจะมีความคิดถึงครอบครัวมากเป็นพิเศษนะครับในปีนี้หรือคุณอาจจะวางแผนในการสร้างครอบครัวกับคนที่คุณรักก็ได้นะครับดาวเสาร์จะ station อยู่ที่นี่อีกประมาณสามปีด้วยกันนะครับผมตอนนี้เพิ่งผ่านไปเท่าไหร่เองสามเดือนนะครับผม คุณอาจจะมีเขาเรียกว่า passion ในการที่จะสร้างครอบครัวกับคนที่คุณรักนะครับผ่านหลังจากนี้ไปอีกประมาณ สามถึงสี่ ปีเช่นเดียวกันดาวพฤหัสเข้าเรือนที่เจ็ดคุณมีโอกาสที่จะแต่งงานได้นะครับสร้างครอบครัวให้มีความเป็นปึกแผ่นจับต้องได้มากยิ่งขึ้นนะครับแต่ชะรอยนะฮะดาวพุธอยู่ในราศีที่สี่นี้ด้วยนะครับคุณอาจจะอยู่ไม่ติดบ้านอะ โดยหน้าที่การงานของคุณคุณอาจจะต้องเดินทางหรือแม้แต่การเปลี่ยนที่อยู่นะครับผมโดยเฉพาะเมื่อมีดาวพลูโตเนี่ย station นะครับอยู่ในเรือนที่สามมานานแสนนานและเป็นดาวประจำตัวของคุณด้วยบางทีตั้งแต่คุณเกิดมาคุณอาจจะเปลี่ยนที่บ่อยมากหมายถึงว่าเปลี่ยน เปลี่ยนบ้านนะครับผมเปลี่ยนที่อยู่บ่อยเนื่องจากหน้าที่การงานหรือจำเป็นต้องเดินทางเช่นคุณอาจจะทำงานอะไรที่มันจำเป็นต้องเดินทางนะครับผมอยู่บนถนนนานๆอยู่บนเครื่องบินบ่อยๆนะครับอันนี้เป็นเรื่องปกติมากอาจจะเน้นที่เดือนนี้มากเป็นพิเศษนะครับโดยอิทธิพลของดาวพุธในเรือนที่สี่นะครับในเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยอย่างที่ผมบอกไป เนื่องจากมีดาวยูเรนัสนะครับในเรือนที่เจ็ดและจะอยู่ตรงนี้อีกประมาณ ห้าถึงหก ปีด้วยกันนะครับคุณอาจจะอยากรักอิสระนะครับอยากจะคุยกับใครก็คุยอยากทำอะไรก็ทำเกี่ยวกับเรื่องคู่ดังนั้นอาจจะมีอารมณ์ปวดหัวสักเล็กๆน้อยๆนะครับเกี่ยวกับเรื่องคู่ถ้าคุณวางแผนที่จะแต่งงานมีครอบครัวการสร้างครอบครัวมันก็อาจจะไม่ใช่แต่การแต่งงานแบบปกติทั่วไปเช่นอยู่ด้วยกันแบบอ่ะแยกห้องหรือว่าอยู่ด้วยกันใกล้ๆแต่ว่าแยกบ้านอะไรให้มันมีความเป็นส่วนตัวมากยิ่งขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับผมหรือว่าคนที่เป็นคนที่คุณรักเนี่ยคุณก็ต้องทำความเข้าใจกับเขามากเป็นพิเศษว่า คุณต้องการอิสระอะไรเงี้ยครับหรือคนที่คุณรักก็ต้องเข้าใจด้วยแบบ เขาเรียกว่าไงเอาหูไปนาเอาตาไปไร่อะหลับหูหลับตาปิดตาข้างเดียวบ้างเพื่อทำความเข้าใจตัวคุณอะไรประมาณนี้นะครับดาวอังคารนะครับตอนนี้กำลังวิ่งเข้าสู่เรือนที่แปดนะครับคุณจะมีความกล้าได้กล้าเสียมากๆอย่างที่ผมบอกไปเรื่องเงิน ต้องระวังแบบระวังให้มากๆนะครับผมอาจจะมีความรุนแรงเรื่องเกี่ยวกับอุบัติเหตุหรือการป่วยได้นะครับผมหรือแม้แต่การเปลี่ยนแปลงอะไรก็ตามที่เป็นการเปลี่ยนแปลงที่มันใหญ่ๆในชีวิตอันนี้ก็ต้องระวังนะครับโดยเฉพาะกับเรื่องความรักที่ผมย้ำแล้วย้ำอีกย้ำนักย้ำหนานะครับผมว่าต้องระวังให้มากๆนะครับวันที่สิบสามที่จะถึงนี้นะครับผมมีนิวมูนในราศีมีนก็คือเรือนที่ห้านะครับเกี่ยวข้องกับครีเอทีฟความคิดสร้างสรรค์หรือแม้แต่ความรักก็ตามคุณอาจจะเจอคนที่ถูกใจมากๆเห็นแล้วปิ๊งเลยตกหลุมรักเลย spark เลยทันทีนะครับแล้วก็อาจจะมีความสัมพันธ์ทางกายแบบรวดเร็วมากเป็นพิเศษนะครับอันนี้ก็ต้องระวังสำหรับคนที่มีคู่นะครับไม่ต้องระวังใครระวังตัวคุณเองนั่นแหละไม่ใช่ระวังแฟนนะครับระวังคุณเลยนะชาวราศีพิจิกนะครับผมนี้ต้องระวังนะฮะแล้ววันที่ยี่สิบแปดนะครับผมมีฟูลมูนในราศีตุลนะครับผมซึ่งเป็นเรือนที่สิบสองบางทีแล้วเนี่ย คุณจะรู้สึกถึงอารมณ์ลึกๆภายในจิตใจของตัวเองว่าคุณต้องการอะไรนะครับรู้สึกอะไร ในสภาวะจิตใจแล้วเนี่ยคุณมีปัญหาอะไรหรือว่าคุณอยากจะทำให้มันเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรซึ่งผมบอกแล้วว่าดาวอังคารเข้าเรือนที่แปดจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นได้นะครับดังนั้นคุณต้องระวังให้ดีๆโดยเฉพาะอาจจะเป็นพวกเรื่องคู่หรือแม้แต่เรื่องของการลงทุนนะครับจะนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ได้นะครับต้องระวังให้มากๆในเดือนนี้และเดือนเมษายนด้วยเพราะดาวอังคารยังคงจะอยู่ในเรือนที่แปดซึ่งเป็นเรือนดั้งเดิมของคุณด้วยนะครับผมอันนี้ก็ต้องระวังมากๆเลยทีเดียวนะครับอุ้ย ไพ่ร่วงครับไพ่ร่วง <laughs> ผ่านไปนะครับสำหรับ โหราศาสตร์ตะวันตกนะครับเรามาดูเรื่องของไพ่กันดีกว่านะฮะเมื่อกี้ร่วงลงมาก็ผมก็ขออนุญาตวางไว้ก่อนนะครับพูดถึงเรื่องเงินเก็บการเก็บออมนะครับหรือการระมัดระวังค่าใช้จ่ายไพ่ใบนี้ออกมาก็ยืนยันนะครับคำเดิมที่ผมบอกไปเลยว่าให้คุณระวังแบบระวังระวังไม่รู้จะระวังยังไงเลยนะครับรัดเข็มขัดให้พุงปิ้นกันไปเลยทีเดียวนะครับ มากๆนะฮะอ่ะเก้าถ้วยก็มาเรื่องความรักนะครับใครที่มีแฟนอยู่แล้วอาจจะมีปัญหามือที่สามจากตัวของคุณเองได้นะครับอันนี้ก็ต้องระวังอีกเช่นเดียวกันนะครับให้ระวังทุกอย่างเลยเนาะสำหรับเดือนนี้อ่ะเดี๋ยวเรามาดูภาพรวมกันก่อนนะครับก่อนที่ผมจะพูดให้มันชัดเจนไปเลยทีเดียวนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกนะฮะว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ King of King of Pentacles นะครับ Nine of Wands Two of Swords เห็นไหมไพ่ของการเลือกก็ขึ้นมาคุณอาจจะรู้สึกสับสนนะ The Moon นี่ไงไพ่ของความสับสนก็ขึ้นแหมมือมันแม่นจริงๆ <laughs> King of Cups นะเป็นนักรักอีกนะฮะเอาเข้าไป ห้าดาบ แปดถ้วย ที่สุดจริงๆนะคุณ นะ สองเหรียญนะครับและ bottom of the deck นะครับ King of Swords นะครับผม อ่ะ และนี่ก็เป็นดวงรายเดือนนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับไพ่ตรงกลางของคุณเนี่ยได้ไพ่สี่เหรียญนะครับให้ระวังนะครับอันนี้น่าจะรอบที่สี่แล้วมั้งที่ผมพูดคำว่าระวังเรื่องเงินนะครับผมระวังให้มากๆรัดเข็มขัดให้มากๆนะครับคุณจะมีความตัดมีโทษครับคุณจะมีความกลัวการตัดสินใจมากๆอ่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรักนะครับหรือการจ่ายเงินนะครับโดยเฉพาะเมื่อมีสองเหรียญเข้ามาเนี่ยมันมีโอกาสมากๆที่คุณจะใช้จ่ายแบบไม่พอนะครับดังนั้นให้ระวังเรื่องของการลงทุนแบบผิดๆนะครับผมหรือว่าการลงทุนแบบที่เอ่อมันมีความเสี่ยงเข้ามาแล้วคุณไม่สามารถจัดการความเสี่ยงนั้นได้นะครับช่วงเวลาเดือนนี้คุณอาจจะเป็นนักรักอ่ะ Nine of Wands เปลี่ยนคนไปเปลี่ยนคนมาสลับรางไปสลับรางมาแล้วมีโอกาสสูงมากที่จะมีเขาเรียกว่าความสัมพันธ์แบบที่มีคนอื่นเข้ามาด้วยครับเก้าถ้วยนะฮะแต่มันหนึ่งในนั้นมันจะมีตัวจริงสำหรับคนโสดนะสำหรับคนโสดคุณอาจจะตกหลุมรักเขาแบบง่ายมากเลยอ่ะ เหมือนคุณดูเนี่ยผู้หญิงคนนี้นะครับจับจ้องไปที่ดวงจันทร์แล้วเขารู้สึกถึงความแบบว่าความสวยงามความมีเสน่ห์คุณอาจจะได้ไปวาเคชั่นนะครับไปท่องเที่ยวนี่ผมบอกไปคุณมีโอกาสได้เดินทางอาจจะเดินทางไปนะครับเพื่อพักผ่อนกับคนที่คุณรักนะครับคนคนนี้เนี่ยจะเข้ามาเป็นคนที่เป็นแบบนักรักเลยก็ก็ว่าได้นะครับอาจจะแก่กว่าคุณหรือเด็กกว่าคุณก็ได้อันนี้ผมไม่การันตีให้ก็แล้วกันนะครับผมแต่ว่าเขาจะมีความรักให้กับคุณอย่างเต็มเปี่ยมคุณมีเก้าถ้วยตรงนี้แล้วเขาเดินตามหาไม่ใช่โทษคุณมีเก้าถ้วยตรงนี้แล้วนะครับเขาอาจจะให้อีกหนึ่งถ้วยมาทำให้คุณเติมเต็มฟีลถึงความเป็นครอบครัวอยากสร้างครอบครัวเป็นคนที่คุณตามหามานานนะครับหลังจากที่คุณมีแปดถ้วยขึ้นนะครับแล้วคุณกำลังเดินออกไปเพื่อตามหาถ้วยที่เก้านะครับซึ่งคุณจะได้ถ้วยที่เก้าและมีการเติมเต็มจากอีกหนึ่งถ้วยนั่นเป็นถ้วยที่ สิบ นั่นเอง ซึ่งสามารถสร้างความเป็นครอบครัวให้กับคุณได้เป็นอย่างดีนะครับ ชาวลัคนาราศีพิจิกนะ รวมถึง ห้า ดาบด้วย คุณอาจจะมีปากเสียง มีการทะเลาะวิวาทนะครับ กับคนที่คุณรัก ให้คุณระวังให้ดีๆนะครับ นี่ Five of Swords นะครับ มีคนนั่งเสียใจนะครับ อันนี้เทพอะไรเนี่ย เทพเซตนะครับ เทพเซตก็เป็นตัวร้ายนะครับ ในปกรณัมอียิปต์นะฮะ สำหรับใครที่ชอบนะครับ ก็ลองไปหาประวัติของเทพเซตกับเทพีเอ่อเนฟทิสนะครับ เทพีของการเสียน้ำตานะฮะ ก็นิดนิดนิดนึงนะครับ ให้คุณระวังเรื่องของคนที่อยู่ในครอบครัว อ่า เมื่อกี้ดาวอังคารนะครับผมที่ เอ่อ station เข้าเรือนที่ แปด ให้ระวังถึงการมีปากเสียงระหว่างคนที่อยู่ในครอบครัวได้ด้วยนะครับ อันนี้ก็ต้องระวังเช่นเดียวกันนะครับ แม้จะมีการ reunion แบบที่ผมบอกไป คุณอาจจะมีเอ่อโทษครับ ไม่ชัด คุณอาจจะมีเขาเรียกว่ามีญาติมาเยี่ยมอะไรก็ต้องระวังเรื่องการมีปากเสียงหรือว่าทะเลาะเบาะแว้งกับคนที่อยู่ภายในบ้านด้วยเช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ก็ต้องระวังนะ อ่ะ Page of Cups นะครับผม Justice ใบแรกนะ Page of Cups ใบที่สอง แล้วก็มีไพ่เก้าคทา เก้าคทาเนี่ยคุณอาจจะเหนื่อยมาสักพักแล้วกับเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยนะครับ คุณกำลังรอการเติมเต็มรอการมาของใครสักคนหนึ่งสำหรับคนโสดนะครับ ขอย้ำนะว่าสำหรับคนโสดนะครับ แต่สำหรับคนมีคู่ก็เกิดขึ้นได้ นี่คุณก็ต้องระวังตัวเองนะครับ แต่อย่างที่ผมบอกไปว่าคุณอาจจะแบบตระหนักรู้ได้อะว่า เอ้ย คนที่คุณกำลังคบอยู่ตอนนี้ คนที่คุณกำลังคุยด้วยดูใจด้วยตอนนี้เขาอาจจะไม่ใช่คนที่คุณปรารถนาหรือว่าคนที่คุณหมายปองนะครับ มันอาจจะมีการตัดสินใจได้ว่าคุณจะออกมาจากความสัมพันธ์นี้ไหม ไปเจอคนใหม่ๆที่เขามีความเหมาะสมมากกว่าไหมนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันมีไพ่เลขสองเข้ามาสองใบเนี่ย คุณอาจจำเป็นต้องเลือกระหว่างคนสองคน เส้นทางสองเส้นทางนะครับ คุณเห็นคนคนนี้ไหมครับ เขาแบบ เขากระโดดโลดเต้นอยู่บนความไม่แน่นอนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ก็ตาม หรือแม้แต่เรื่องของเงินเงินทองทองก็ตาม อันนี้คุณต้องระวังให้มากๆนะครับ มันอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของความรักครั้งใหม่ของคุณ ที่มันมีความเป็นเด็กอะครับ มันมีความเป็นแบบ puppy love มันมีความสดใส มันมีความน่ารัก มีความร่าเริงอยู่นะครับ และความสัมพันธ์นี้มันอาจจะพัฒนาไปถึง King of Cups ได้นะครับ จากเด็กสู่พระราชา และไม่ใช่พระราชาธรรมดานะครับ มีทั้งความรักและมีความความมั่นคงให้กับคุณได้ในอนาคต ดังนั้น ต้องชั่งใจดีๆนะครับว่าคนที่คุณคุยอยู่ตอนนี้ คนปัจจุบันของคุณกับคนที่ เขาเรียกว่าคนใหม่ที่กำลังจะเข้ามา ใครมีความสำคัญกับคุณมากกว่ากันนะครับ ทุกอย่างมันเกิดการเปลี่ยนแปลงได้ทุกๆคนเกิดมาเพื่อมีการเรียนรู้กันซึ่งกันและกันนะครับ ดังนั้นมันไม่ผิดถ้าคุณตั้งใจที่จะเปลี่ยน ผมไม่ได้ห้ามนะครับ แต่ผมอยากให้คุณคิดให้ดีๆก่อน เพราะว่าอย่างที่ผมบอกไปชาวลัคนาราศีพิจิกมีความ extreme อะบางทีแล้วอยากได้ก็อยากได้เลย ไม่คิดหน้าคิดหลังให้ดีก่อนนะครับ แล้วคุณก็จะมานั่งเสียใจทีหลังเองแบบนี้มันก็ไม่ถูกนะครับ โอเค อ่ะ New Moon in Leo นะครับ Confidence is your key to success นะครับผม ความเป็นตัวของตัวคุณเองนั่นแหละที่จะเป็นกุญแจสู่ความสำเร็จนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักก็ตามหรือการเงินก็ตาม แต่อย่างที่ผมบอกไปว่าจะทำอะไรให้ระมัดระวังตัวเองบ้างนิดนึงนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของค่าใช้จ่ายนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นค่าใช้จ่ายในแง่ของการลงทุนใดๆก็ตามนะครับผม หรือว่าการพนันการเล่นหุ้น จริงๆพนันก็ได้นะเรือนที่ห้าเนี่ย แต่ว่าผมก็ไม่แนะนำให้คุณไปแบบสูงต่ำอะไรอย่างนี้นะครับ มันก็เสี่ยงเกินไปเนาะ ยังไงก็ถ้า อ่ะผมไม่มีความรู้เรื่องนี้ผมไม่แนะนำก็แล้วกันนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าคุณมีความรู้ก็ไปศึกษานะครับผมหมายถึงว่าถ้าคุณแบบไม่มีความรู้ก็เหมือนผมก็ไปศึกษา เพราะผมก็ไม่ได้อยากเล่นอะไรนะครับ ถึงแม้ผมจะเป็นราศีพิจิกเช่นเดียวกันก็ตาม เอ้า ราศีเรานี่ว่าลืมดู <laughs> อ่ะ นะครับ Lion Spirit นะครับ Be Gorgeous of Spirit นะครับผมแบบ คุณเป็นคนที่เจ๋งอ่ะ ตอนเนี้ย คุณทำอะไรก็ได้ คุณหยิบจับอะไรก็ได้นะครับ เป็นสิงห์ เป็นสิงห์เหมือนกันหมดเลย มีความเป็นเจ้าป่า มีความพลังนะครับ มีความเขาเรียกว่า เอ่อ power ในตัวเองที่คุณจะสามารถจัดการสิ่งต่างๆ ที่อยู่รอบๆตัวคุณได้นะครับ ดังนั้นก็คุณใช้ power ของคุณให้เป็นประโยชน์นะครับผม แต่ว่าทีนี้มีไพ่คราวมานะครับ มีไพ่ของแสงอาทิตย์มาถึงสองใบนะครับผม แล้วมาด้วยไพ่คราว อันเนี้ยเขาจะสื่อว่าให้คุณใจเย็นๆนะครับ อย่าเพิ่งรีบร้อน อย่าเพิ่งรีบตัดสินใจ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามแต่ ไม่ว่าจะเป็นการลงทุนหรือความรัก อย่างที่ผมบอกทุกๆอย่างต้องเป็นไปอย่างมีกลไกตามธรรมชาติ มีการคิด มีการวิเคราะห์ มีการตัดสินใจนะครับ อยากให้คุณใช้สติให้ดีๆ รอได้รอไปก่อนเลยนะครับ คุณเห็นคนคนนี้ไหม เขายื่นถือคทาอยู่รออะไรสักอย่างหนึ่งแบบเนิ่นนาน ถึงแม้ว่าจะมีผ้าพันอยู่เนี่ย สำหรับบางคนนะครับ ดาวอยู่ในเรือนที่ห้านะครับ เนปจูนเนี่ย อยู่ในเวลา เอ่อ อยู่ในเรือนนี้แบบมานานแสนนานมากแล้วนะครับ คุณอาจจะรักคนแบบว่า มัวซัวมากๆ แบบว่าใครเจอใครก็ตกหลุมรักชอบเขาไปหมดเจ็บแล้วไม่จำเจ็บแล้วเจ็บอีกนกวนไปนะครับ เป็นนกฟีนิกซ์ที่คือเราชาวราศีพิจิกก็เป็นฟีนิกซ์อยู่แล้วอะเนาะ แล้วก็แบบว่าตายเกิดใหม่เป็นนกวนไปหลายๆรอบนะครับ ก็ยังไม่เข็ดนะฮะ แต่ผมก็เข้าใจนะครับ เพราะว่าผมก็เป็นอย่างนั้นเช่นเดียวกันนะครับ ผม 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 ผมก็เข้าใจนะครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นอย่างที่ผมบอกไปว่าทุกอย่างมันจะต้องมีการระมัดระวังและการตัดสินใจนะครับ ดังนั้นก็อย่ารีบร้อนมากเกินไปนะ ชาวราศีพิจิกนะครับ อ่ะ มาถึงคำแนะนำ ดอกฟลังกิปานี่นะครับ จะโฟกัสให้ไหม มันไม่เคยโฟกัสให้ผมเลยอะ ไอ้ไพ่อันเนี้ย นะครับ อ่ะ ไม่เป็นไรนะครับ You are truly beautiful on in You are truly beautiful on the inside and the outside นะครับ เขาบอกว่าคุณมีความน่ารัก มีความสวยงามอยู่แล้วอะจากภายในแล้วก็ภายนอกเนี่ย จริงๆแล้วอะครับ จากที่ผมบอกนะว่าให้คุณแบบชะลอบ้างมันไม่ได้หมายความว่าคุณไม่ดีนะไพ่ที่ออกมาเนี่ยคำแนะนำที่ออกมาบอกว่าคุณเป็นคนที่น่ารักแล้วคุณเป็นคนดีแล้วเพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองอะไรแต่คุณชะลอได้ คุณก็เป็นของคุณแบบนี้นั่นแหละแต่ว่าคุณสามารถเบรกดาวน์ตัวเองได้ไม่ต้องรีบร้อนมากเกินไปนะครับอย่าไปเร็วมากจนเกินไปเพราะไม่อย่างนั้นแล้วคุณก็อาจจะสะดุดขาตัวเองได้คุณอาจจะแบบว่าเหยียบย่ำนะครับแล้วก็พร้อมที่จะล้มเมื่อไหร่ก็ได้คุณอาจจะมีความเสียใจตามมาหลังจากที่คุณตัดสินใจอะไรแล้วมันผิดพลาดลงไปเพราะคุณจะต้องแก้ปัญหาอย่างที่ผมบอกไปเมื่อดาวอังคารอยู่ในเรือนที่แปดมันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงแบบครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิตของคุณในตลอดได้ส่งในตลอดเมื่อไหร่ก็ได้ในระหว่างสองเดือนนี้มีนาคมและเมษายนนะครับต้องระวังให้มากๆนะชาวราศีพิจิกนะครับอุ้ยจะยี่สิบนาทีแล้วนะครับอ่ะงั้นวันนี้นะครับผมก็เพียงเท่านี้นะครับสำหรับคลิปรายเดือนสำหรับชาวลัคนาดาวจันทร์และราศีพิจิกนะครับผมยังไงผมฝากติดตามนะครับเพจ The Witches by Natt นะครับรวมถึง Facebook The Witches by Natt เช่นเดียวกันนะครับชื่อเดียวกันเลยลองกดเข้าไปดูนะครับว่าผมจะมีอะไรมาอัปเดตบ้างและต่อไปผมจะมีอะไรมาให้เล่นบ้างก็อยากให้ติดตามกันต่อไปนะครับสำหรับวันนี้คงต้องลากันไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ